และนี่ก็คือโล่ YouTube นะ ซึ่งเป็นโล่อันนี้ช่องทีเท่หนึ่งแสนคนติดตาม ถือไว้ก่อนหนึ่งอัน
อืม
เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีอันเดียวนี่ เราจะมาให้แม่เปิดอันนี้ปิดพวกที่อยู่เอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง กล่องมาแบบเย็นมากเลย
มีตรงไหนอีกไหม
น่าจะไม่มีเนาะ
แงะไงอ่ะ
เปิดได้เลยอ๋อมีอันนี้อันนึง
เปิดนี่ป่ะอ๋ออันนี้ ต้องเปิดทางนี้
ทาราม เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
อ้าวไม่มีอะไรเลย <laughs> เราเราเปิดถูกหน้าไหมเอ
เฮ้ยเอ้ย อ่านให้ฟังหน่อย
อะไรเฉย
<laughs> เป็นภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษหมดเลย นี่ โอ้โห ฟอนต์ภาษาไทย
กินอีกแล้ว
ชื่อช่องที่สองนะ ว้าว ส่องกระจกได้ด้วยนะเนี่ย ส่องหน้า <laughs> นำบัตรเราหรืออะไร อุ้ย มีอะไรด้วย ของกินหรือเปล่า
กันเชิญนะป่ะ
อ๋อไม่ใช่กันชื้นเหรอ นึกว่าของกิน นี่ด้วยนะ โอ้ยยังไม่ได้สีนี้สักที สีทอง สีทองต้องหนึ่งล้านติดตามนะ อันนี้ได้แสนเดียวนะ แต่ว่าเราได้สองแสนเลยเห็นไหมเนี่ยสองแสนเรามีสองอัน และสองช่องเปิดมาดูเลย ว้าว โอ้ของใหม่ <laughs> นี่นะ ช่องที่สองนะกินอีกแล้วนะหนึ่งแสนติดตาม เราได้สองอันแล้ว ถ้าเราไม่ได้หนึ่งล้านติดตามเราก็เปิดอีกสักสิบช่องอีกแปดช่องนะเราก็เอามาผสมกัน
ติดตามกันเยอะๆนะเนี่ยเนี่ยอยากได้นี้อ่ะ
สีทองนะ ทองจริงหรือเปล่า อ่านี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนและนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับ ก็มาแบบสั้นๆออกมา unbox ให้ดูเพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เอาให้ถึงหนึ่งล้านเลยนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปละ เราได้รางวัลกินขนมฟรีใช่ไหม
ไม่นะ
เอา เราไม่ได้กินขนมฟรีหรอ นึกว่าจะได้กินขนมฟรีนะ
ไม่นะ ต้องเลี้ยงเรา